สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิมารีวิวการทำงานนะคะของอีกวันหนึ่ง คือแต่ละวันแต่ละวันเราก็มีการทำงานที่แตกต่างกันไปนะคะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าเฮาสิได้ oppgave ตัวใดมาเนาะค่ะเนาะ oppgave นี่ก็คือ คือเขาสิมีแผนตารางงานมาให้เฮานะจ๊ะ คือที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นคันเอิ้น ถ้าเรียกเรียกภาษาบ้านเราก็คือห้องดับจิตนะคะเนาะ ห้องดับจิต คือที่เห็นเป็นชั้นๆอยู่นั้น จะเป็นห้องห้องเย็นเนาะค่ะเนาะ มันจะเป็นห้องเย็น เป็นห้องเย็นที่ว่าเวลาคนคนตาย คนตายแล้วเขาก็สิเอามาใส่ในห้องเย็นไว้เนาะค่ะเนาะ มันสิมีอยู่อยู่สามสามชั้น คือชั้นข้างล่าง ข้างล่างสุดเลยนั่นก็สิเห็นทุกคนก็สิเห็นเป็นแบบแบบขันๆอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขายังบ่ไอ้บ่ได้เอาไอ้บ่ได้เอาตัวไอ้นั่นเข้ามาเนาะค่ะ ตัวที่ว่าเป็นคันเอิ้นบ้านเราก็คือเป็นเป็นเตียงบ่ <laughs> เป็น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 ชั้นที่ว่ามันสามารถไอ้เอาเข้าเอาออกได้เนาะค่ะเนาะ มันเขาสิมีแบบตัวยก ตัวยกเพื่อที่จะยกมันออกมาจากจากห้องเย็นนะคะ คือนี้อันนี้คือเป็นเป็นถ้าถ้าถ้าเรียกบ้านถ้าถ้าเอิ้นบ้านเราก็สิแบบคล้ายๆกับว่า มันเป็นกึ่ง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 ของโรงพยาบาลแล้วก็ไอ้เป็นที่พักฟื้นของคนคนไข้เนาะค่ะเนาะ มันจะมีมันจะมีหลายหลายไอ้หลายหลายแผนกอยู่ในอยู่ในอยู่ในตึกอาคารนี้ คือถ้าเป็นโรงบาลถ้าเป็นโรงบาลอย่างเดียวเลยนั่นก็คือคือมันจะไม่มีแผนกที่ว่าคนมาอยู่ประจำได้เนาะค่ะเนาะแต่อันนี้มันมีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขาเขาสร้างรับรองแบบคนที่ว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว คือเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะบ้านเราก็สิเอิ้นอีกแบบหนึ่งคือบ้านพักคนชราอิหยังประมาณนี้ แต่อันนี้อันนี้ก็คือก็สิประมาณนั้น แต่ว่ามันมันสิมีหลายหลายหลายอิหยังก็เขาเอิ้นหลายแผนกเอ่อแบ่งแยกโซนกันไปเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันอยู่ในตึกเดียวกันมากมายเนาะค่ะเนาะแล้วก็บางโซนก็จะเป็นผู้ป่วยที่มาพักฟื้นจากการผ่าตัดออกมาจากโรงบาลเขาก็จะมีบ้านเราก็สิเอิ้นรถ ambulance รึเอิ้นเอิ้นหยังเกาะรถไอ้ไอ้ที่ว่าอิหยัง ป่อเต็กตึ๊งบ่ เอิ้นรถรถอะไรที่ว่าโยกย้ายคนป่วยเนาะเนาะค่ะเนาะ จากการผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ก็จะเอามาพักฟื้นที่นี่เนาะค่ะเนาะคือจั่งสมมุติว่าจะต้องมาพักฟื้น ให้น้ำเกลือ อ่า หรือให้ ให้เลือดหรือหยังประมาณนี้ที่ว่าที่ว่าสามารถผ่านขีดอันตรายแล้วเนาะค่ะเนาะ คือยังไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ มาอยู่ในช่วงระยะพักฟื้นระยะระยะพักฟื้น คือเขาจะย้ายเอามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ รองรับ ของจากโรงพยาบาลโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะจ้ะ อันนี้ก็ ก็คือที่เห็นอยู่นี่ก็ นี่ไงคะ คือตอน คือชั้นล่างเลยเนาะค่ะเนาะ ชั้นล่างตัวนี้ก็จะเป็นที่ เพราะว่าเรา อ่า ซูก็สิเอาเอา เอาชั้นล่างมันออกไปก่อนเพราะว่าบ่ซั้นมันก็สิ ทำความสะอาดยากจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่อยากสิ ไอ้ก้มๆเงยๆแหย่แหย่ยากจนเกินไปก็เลยเอาออกไปก่อน คือนี่ก็ทำความสะอาดด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอากลับเข้ามาที่เดิม คือคือตอนนี้ที่ทำความสะอาดอยู่ เป็นที่ใหม่ๆสดๆซิงๆเลยนะคะเพราะว่าเป็น เป็นสถานที่เพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะแล้วเราก็มาทำความสะอาด รอ รอรับ <laughs> รอรับแขกนะคะรอรับรอรับแขกคนที่ คนที่คือ คือไปจากโลกนี้แล้วเนาะค่ะเนาะนั่นก็คือนี่ก็นี่ก็คือภาพที่ว่าเวลาเราปิดแล้วมันก็จะเก็บความเย็น เอ่อความเย็นของอุณหภูมิ คือเขาจะเปิดอยู่ประมาณ ประมาณจะไอ้ห้าห้าองศาเปล่าคะห้าประมาณประมาณนี้แหละจะประมาณ ห้าองศาของความเย็นเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้ คน ที่ว่า เขาเหม็นเขาหยังเนาะค่ะเนาะก็ อันนี้ก็คือมารีวิว ตอนตอนนี้ที่ ที่ไอ้ ที่คุมอยู่นี่ก็คือไอ้ เพราะมันเป็นของใหม่มากเลยเนาะค่ะเนาะก็ยังยังยังบ่รู้ว่าว่าเป็นเพราะอิหยังเพราะปิดปิดเข้าไปแล้วคือมันปิดบ่อยู่เนาะค่ะเนาะก็เลย ก็เลยต้องต้องหาวิธีว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะค่ะเนาะ <laughs> ว่ามันเป็นเพราะอะไร ว่า ทำยังไงถึง ถึงจะปิดมันได้อะไรเงี้ยปิด คือมันมันมันเหมือนกับมันไม่ลงล็อกนะคะปิดแล้วมันไม่อยู่เพราะถ้ามันไม่อยู่ก็คือ ความเย็นในตู้มันก็จะออกมาเนาะค่ะเนาะมันก็ คือเราต้องพยายามทำให้มันได้อะไรเงี้ย ก็ยังไงก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ